حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله ربكم. عباد الله، نحن نتقلب ليلا ونهارا في كثير من النعم، وكلها منه سبحانه وتعالى. وقد أمر الله سبحانه وتعالى عباده أن يشكروه ويحمدوه ويرجعوا الفضل إليه.
وإن شكر الله واجب على الجميع كبيرا وصغيرا ذكرا وأنثى فالشكر سبب الزيادة وطريق السعادة كما قال سبحانه وتعالى وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم والشكر ينافي الكفر قال تعالى فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายผู้มีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้ท่านทั้งหลายและตัวผมเองจงเป็นผู้ที่มีความ ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อยู่เป็นประจำ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ท่านพี่น้องทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายต้องยอมรับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรง โปรดปราน ให้เนียมัต แก่เรา ทั้งวันทั้งคืนทุกวันทุกคืน บางคนก็ได้เนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเวลากลางวัน บางคนก็ได้ในเวลากลางคืน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชายเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกคนล้วนแต่ได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมด โดยเหตุนี้ หน้าที่ของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมา ก็คือให้เรานั้นรู้จักพระคุณของพระองค์ และให้สรรเสริญต่อพระองค์ และทำความดีเพื่อพระองค์ เพราะว่าหนทางที่จะพาให้เราไปสู่ ความสุขได้ทั้งโลกนี้และโลกหน้านั้น ก็คือการปฏิบัติตามพระองค์ ในกุรอานกะรีมซูเราะห์อิบราฮิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะอิซตะอัซนะร็อบบุกุมละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุม และจงรำลึกถึงเมื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตะอัซนะก็มาจากคำว่าอาซาน ได้ประกาศว่า หากสูเจ้าทั้งหลายรู้จักบุญคุณของพระองค์รู้จักขอบคุณพระองค์ ละอาซีดันนะกุมเราก็จะเพิ่มพูน บารักัตให้แก่พวกเจ้าทั้งหลาย และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังปฏิเสธคนที่ไม่ระลึกถึง พระกรุณาของพระองค์โดยพระองค์ได้กล่าวว่าฟัซกุรูนี อัซกุรกุมวัชกุรูลีวะลาตักฟุรุน จงระลึกถึงฉัน แล้วก็จงสำนึกในบุญคุณของฉันและอย่าปฏิเสธต่อฉัน เพราะงั้น นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรา ด้วยเหตุนี้ เราจะเห็นได้ว่า บรรดานบีต่างๆในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นนบีนูฮ์ก็ดีนบีอิบรอฮีมก็ดีอัลลอฮ์ได้ทรงชมเชยพวกเขาว่า นบีนูฮ์นั้นเป็นอับดันชะกูรอเป็นบ่าวที่รู้จักในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีนูฮ์ยืนหยัดเผยแพร่ศาสนาเป็นเวลาเป็นพันปี เกือบพันปี ท่านยืนหยัดในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ให้หลีกเลี่ยงการเคารพภักดีอื่นจากอัลลอฮ์ ให้เคารพอัลลอฮ์องเดียว แม้ว่าท่านจะได้คนน้อยนิดก็ตามที ได้คนเนี่ย ไม่เต็มลำเรือ แม้กระทั่งเมียและลูกก็ยังปฏิเสธ ไม่ยอมศรัทธา แต่ท่านก็ยืนหยัด ทีนี้ถ้าหันมาดูพวกเรา บางทีเรารู้เราเข้าใจในเรื่องศาสนา แต่พอลูกเมียบอกว่าจะทำไปทางนี้แล้วก็บังจะไม่ได้มรดกบังจะ ไม่มีคนเชื่อถือมีคนนับถือก็น้อย อ้าวไปฟังคำแบบนั้นซะแล้ว ก็ไม่ยืนหยัดในหลักการของอัลลอฮ์ เพราะงั้นนบีนูฮ์ก็ดีนบีอิบรอฮีมก็ดี ท่านยืนหยัดต่อสู้กับพ่อของท่าน นะนบีอิบรอฮีมเนี่ยบอกกับพ่อ ซึ่งเคารพรูปเจวิต ว่าไอ้รูปที่พ่อเคารพและก็ขอ จากมันนั่นน่ะ ถามว่ามันได้ยินพ่อพูดไหม นะได้ยินพ่อขอไหม เนี่ยมีบอกในกุรอานกะรีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่าท่านนบีอิบรอฮีมก็เป็นอีกคนหนึ่ง นะ ที่รู้จัก บุญคุณและขอบคุณต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนะอิบรอฮีมกานะอุมมะตันกอนิตันลิลลาฮิฮะนีฟะ วะลัมยะกุมินัลมุชริกีนชากิรันลิอันอุมิฮิอิจตบาฮูวะฮะดาฮูอิลาซิรอติลมุสตะกีม แท้จริงอิบรอฮีมนั้นน่ะ เป็นแบบอย่างอันดีเลิศ เป็นผู้ภักดีต่ออัลลอฮ์เป็นผู้เที่ยงธรรมเป็นผู้ที่รู้คุณต่ออัลลอฮ์พระองค์จึงได้ทรงเลือก และนำทางท่านนบีอิบรอฮีมไป สู่หนทางที่เที่ยงตรง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องระลึกถึงว่าบรรดานบีเหล่านั้น กว่าจะมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็ได้ต่อสู้และเป็นบ่าวที่รู้จักในคุณของอัลลอฮ์ แล้วต่อมาพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกกับเราว่าการขอบคุณอัลลอฮ์เนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ ให้เราปฏิบัติ พระองค์กล่าวว่าวัลลอฮุอัครจะกุมมินบุตูนิอุมมะฮาติกุมลาตะละมูนะชัยอะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้สู่เจ้าออกมาจากครรภ์ของมารดาเนี่ย ไม่รู้อะไรเลย โดยเหตุนี้ที่ไปสอนกัน ตอนลูกอยู่ในครรภ์ ไปสอนลูกพูดอย่างนี้นะอย่างนี้นะเนี่ย ถ้าตามหลักการแล้วอัลลอฮ์บอกไม่รู้อะไรเลยตอนที่อยู่ในท้องนี่ที่อัลลอฮ์บอก ต่อมาเมื่อคลอดออกมาแล้วนั่นแหละวะญะอะละละกุมุสซัมมะวัลอับซอร ต่อมาก็ให้ได้ยินมีหูได้ยิน ได้เห็น วัลอัฟอิดะห์มีหัวใจ ละอัลละกุมตัชกุรูนหวังว่าสู่เจ้าจะได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์บอกว่าแท้จริงผู้ที่เป็นผู้ที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์จริงๆคือผู้ที่รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะไม่ขอบคุณได้ยังไงนะ หากว่า เราเคารพตามที่เราได้กล่าวในฟาติฮะห์ว่าอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีนเนี่ย เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินกุน ตุมอียาฮุตะบุดูนหากว่าสู่เจ้าเนี่ย เลือกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นพระเจ้าแล้วไม่เลือกคนอื่น ด้วยเหตุนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึง ได้บอกกับสาวกของท่าน ถึงวิธีการที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งคำพูดและการกระทำ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้จับมือสาวกของท่านคือท่านมุอาซอิบนุญะบัล รอฎิยัลลอฮุอันฮุ วะกอละละฮูแล้วก็กล่าวกับท่านมุอาซว่ายามุอาซวัลลอฮุอินนีละอุฮิบบุกะ มุอาซเอ๋ย ฉันเนี่ยรักเธอนะ อูซีกะ ขอบอกท่าน ลาตะดะอันนะฟีดุบุริกุลลิศอลาตินอันตะกูลอัลลอฮุมมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกะรอวาฮุอะห์มัดวะอบูดาวุดนบีบอก ให้มุอาซทำยังไงในการขอบคุณอัลลอฮ์ ท่านบอกว่ามุอาซพอเวลาละหมาดใกล้จะเสร็จ ตะยะห์ครั้งสุดท้ายเราอ่านดุอาอะไรเสร็จแล้วนะครับท่านพี่น้อง ก็ให้อ่านดุอาต้นนี้อัลลอฮุมมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะ ข้าแต่อัลลอฮ์ได้โปรดให้ข้าพเจ้าเนี่ย ได้รู้จักขอบคุณ ต่อพระองค์ นะ วะฮุสนิอิบาดะติกะและปฏิบัติ อิบาดะห์อย่างดีเพื่อพระองค์ ให้มุอาซว่าต้นนี้อัลลอฮุมมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกก่อนจะให้สลาม นี่ก็คือ คำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะงั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย เนียมัตของอัลลอฮ์ที่พระองค์ให้แก่เราเนี่ย ถ้าเราจะไปหวนคิดดู มันมากมายเหลือเกินนับไม่ได้ที่เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือให้เราได้เป็นมุสลิมเนี่ย นะเนียมะตุลอิสลามวะกะฟาบิฮีเนียมะ พอแล้วที่เราได้เป็นอิสลามเพราะฉะนั้นขอให้เรา จงอยู่ในหลักการของอิสลามและวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมุนอย่าได้ตายเด็ดขาดจนกว่าว่าจะได้เป็น มุสลิมที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเราต้องชุกรต่ออัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ที่พระองค์นั้น ได้ให้เรามาเป็นอิสลามทั้งที่ บรรดานบีต่างๆขอให้พ่อเข้าเป็นอิสลามก็ไม่ได้เข้า ขอให้ลูกเมียเข้าอิสลามก็ไม่ได้เข้า นะนบีมุฮัมมัดขอให้ลุงเข้าอิสลามก็ไม่ได้เข้าแต่เราเนี่ยเป็นอิสลามถือว่าได้รับเนียมัตอันใหญ่หลวงอันใหญ่หลวงนะครับ เนียมัตที่พระองค์ให้เราเนี่ยมีลูกหลานมีทรัพย์สิน มีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆใช้ นะมีพาหนะพาไปนั่นไปนี่ มีสองเท้าที่พระองค์ยังให้เราก้าวเดินไปได้ มีอาหารให้เรากิน แล้วก็กินไปพระองค์ก็ไม่ได้ให้ไปขังอยู่ในท้องเราเป็นสิบสิบวัน ก็ยังให้ถ่ายออกมานะเป็นเนียมัตทั้งสิ้น มีชาย คอลีฟะห์ท่านหนึ่งได้ถามชาย ชาวชนบทว่า จงแนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งสินะ คือฉันเนี่ยมีทรัพย์สินมากมายอะไรบ้างที่มันจะมาเทียบเท่ากับทรัพย์สินของฉันที่มันมีอยู่เนี่ย มันมากเหลือเกินแล้ว คนชนบทคนนั้นก็บอกว่า ชุรบะตุมา น้ำที่ท่านดื่มไปครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อดับกระหาย ฟะกอลัลคอลีฟะคอลีฟะก็กล่าวว่ามันยังไงกัน ชายชนบทคนนั้นก็บอก บอกว่า หากว่าท่าน ไม่ได้ดื่มน้ำไม่มีใครเอาน้ำมาให้ท่านแล้วท่านกระหาย ถ้าไม่ได้ดื่มน้ำแล้วท่านจะตายเนี่ย แล้วมีใครเอาน้ำมาให้ท่านดื่มเนี่ยท่านจะซื้อเท่าไหร่ คนที่เป็นคอลิฟะห์ก็บอกว่า ฉันจะซื้อมันครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่ คนชนบทก็บอกต่ออีกไปว่าแล้วพอท่านดื่มน้ำไปแล้ว และอัลลอฮ์ไปขังน้ำไว้ในตัวไม่ยอมให้ออกมา อาจจะเป็นนิ่วเป็นอะไรก็ได้จะทำยังไงก็ไม่ออกมา และมีคนมาบอกว่า เขาเนี่ยจะทำให้ออกได้ท่านจะให้อะไรแก่เขา คนที่เป็นคอลิฟะห์ก็บอกสมบัติที่ฉัน มีเหลืออยู่เนี่ยฉันจะให้เขาหมดเลย คนชนบทก็บอกว่าตกลงว่าทรัพย์สินของท่านที่ท่านบอกว่ามีมหาศาลนะ ครึ่งหนึ่งเท่ากับน้ำที่ท่านต้องการจะดื่มเพื่อไม่ให้ตาย และอีกครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ คนที่เขามาทำให้ท่านเนี่ยปัสสาวะออกจากตัวไปไม่ไปขังอยู่ในตัว มันมีค่าแค่นั้นเอง โดยเหตุนี้แหละ เนียมัตของพระองค์นั้นมันเยอะ นะถ้าเราจะนับกันแล้วก็นับไม่ถ้วน วะอินตะอุดดูนิอามะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา ถ้าหากเราจะนับเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นับไม่ถ้วน ท่านพี่น้องครับนึกถึงเมื่อวานได้ไหม ฝนตกลงมา ในรอบ10 ปี ท่วมกรุงเทพ ตกทั่วเลย หลายคนก็โวยวาย ไม่มีที่จะสุญูดและน้ำท่วมบ้านอ้าวพูดดีหน่อย นะ บางคนก็ออกทะเลไปเลย จะทำยังไงดีเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแหละในน้ำฝนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มานะพี่น้อง มันเป็นประโยชน์ต่อเราทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าวานนี้มันเป็นบททดสอบว่าไอ้ที่แกได้รับประโยชน์มาจากน้ำเนี่ย ที่มีน้ำดื่มที่มีน้ำใช้น้ำฝนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาจากฟากฟ้าเนี่ย นะ พระองค์ ให้มันตกลงมาแล้วไม่ได้ตกในที่ลุ่มอย่างเดียวตกทุกที่ ถ้าพระองค์จะไม่ให้ฝนตกให้น้ำมันมาทางแนวนอนมาทางภูเขามันก็จะไม่ไปถึงคนที่อยู่บนภูเขาต้นไม้ก็จะไม่ถูกรดถูกราด แต่นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฝนตกลงมานะ ตกลงมารดต้นไม้ต้นไม้ก็สะอาดรดหลังคาบ้านหลังคาบ้านเราก็สะอาดล้างถนนถนนก็สะอาด หญ้าทุกต้นได้รับน้ำเติบโตขึ้นมาให้ปศุสัตว์ได้กิน ต้นไม้ทุกต้นเกิดมาได้มีผลไม้ออกมา เราได้กินสัตว์ได้กิน สัตว์ได้น้ำก็อ้วนหมีพีมัน คนได้น้ำก็อยู่ได้ ทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์ให้ทั้งหมดแต่เราไม่เคยนึกถึง ไม่เคยนึกถึงมันนะ เพราะมันได้ประจำ พอเจอหนักๆเข้าก็เลย น้ำท่วม บางบ้านน้ำท่วมแต่ไม่มีน้ำใช้ น้ำประปาท่อแตกน้ำท่วมจะไปเอาน้ำที่มันท่วมมาดื่มก็ไม่ได้ วุ่นวายกันไปหมด นี่มันเป็นเพียงบททดสอบเล็กๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเรา เพราะฉะนั้นให้เราอดทน นะ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า พระองค์จะทดสอบพวกเจ้านะ เพียงเล็กน้อยจากการที่เจ้าบกพร่องไปในสิ่งนี้สิ่งนั้น ให้มันบกพร่องไปบ้างให้มันเกินไปหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ทดสอบเราตลอดชีวิต น้ำที่ท่วมเนี่ยอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ให้ท่วมยาวไปจนกระทั่งถึง10 ปี ถ้าอย่างนั้นเราค่อยว่ากันนะ จนก็ไม่ได้ให้เราจนยาวไป นะเสียใจก็ไม่ได้ให้เราเสียใจนานมาก เป็นบททดสอบทั้งนั้นนี่คือความรักต่ออัลลอฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทดสอบเราดูสักทีในรอบ10 ปีว่าลืมอัลลอฮ์แล้วหรือยัง ลืมผู้ให้หรือยัง นะ นั่นแหละ นี่ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ดวงอาทิตย์เผา น้ำที่อยู่ในทะเลขึ้นไปเนี่ย เผาขึ้นไปแล้วมันไปเป็นเมฆเป็นเมฆแล้วก็เป็นเม็ดฝนละอองน้ำเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันไปรวมเป็นเม็ดแล้วตกลงมาเป็นเม็ดเม็ดเนี่ย เท่ากันเนี่ยมันยังไงเขาก็บอกไม่รู้มันไปรวมตัวกันได้ยังไงบางทีก็เป็นลูกเห็บ บางที่ก็เป็นหิมะนะ แสดงว่าสิ่งนี้มาจากอัลลอฮ์ไม่ได้มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าน้ำฝนมาจาก คนนั้นคนนี้ หมอนั่นหมอนี่หรือว่ามาจากธรรมชาติมันไม่ใช่ ธรรมชาติอะไรจะมารักเราขนาดนี้ แหมบริการเราได้ทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้มันมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราทุกคนนั้น จงได้ขอบคุณอัลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ท่านละหมาดฟัรดูละหมาดสุนัตก่อนหลัง ละหมาดฟัรดูและในเวลาค่ำคืนท่านก็ยังละหมาดขอบคุณต่ออัลลอฮ์ จนกระทั่ง ตาตุ่มของท่านหัวเข่าของท่านเนี่ยด้าน มีผู้ถามว่า ทำไมล่ะอัลลอฮ์ไม่ได้ให้อภัยแก่ท่านนบีหมดแล้วหรือ ให้อภัยหมดแล้ว แล้วทำไมยังละหมาดยังทำอย่างนี้อีกนบีก็บอกว่า จะไม่ให้ฉันเนี่ย เป็นบ่าวที่ชูกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ เราเนี่ยมีเงินมีทอง จะไปท่านพระจีราคามันสัก200,000เราก็ไปได้ แต่ ไม่ไป นะบางคนบอกว่ายังมีหนี้ยังมีสินแต่ยังมีของที่มันมาอุดหนี้อุดสินเราได้ เราก็ตัดสินใจไปได้ไม่ไปตั้งราคาถูกๆก็ไม่ไป นะมาตอนกระทั่งตอนนี้200,000 300,000ก็มาบ่นว่าไปไม่ได้จริงๆก็ไปได้ คนอย่างนี้ถือว่าอัลลอฮ์ให้มาแล้ว ไม่รู้จักคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะงั้นถ้าเราคิดถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านพี่น้อง เราก็จะต้องหันกลับมานะครับหันกลับมา อิบาดะห์ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆแล้วก็ เมื่อรู้คุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ช่วยเหลือกัน ตัวเราคนรอบตัวเราสังคม ช่วยเหลือกันไปนะคนรวยก็ช่วยเหลือคนจน แล้วการช่วยเหลือของเรานั้น ที่เราบริจาคทานให้กับคนยากคนจน สิ่งที่จะได้มาก็คือ อายุเราจะยืน นะอายุเราจะยืนแล้วก็ ริสกีเราจะเพิ่มพูนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เป็นญาติพี่น้องกันเราก็ต้องไปมาหาสู่กัน นะต้องติดต่อกันเชื่อมสัมพันธ์ฉันพี่น้อง ถ้าเราขาดสิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์ก็จะตัดริสกีของเรา จึงขอฝากไว้ กับท่านพี่น้องให้นำไปคิดและไปตึกตองให้ดีอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัล ฆอฟูรุรเราะฮีม